พุทธังทำดี ธัมมังทำดี สังฆัง ทำดี เจริญธรรม เจริญพร ท่านผู้ชมทุกๆท่าน บัดนี้ถึงเวลาของรายการทำความดี สร้างบุญสร้างบารมีไปพร้อมๆกัน ที่บ้านของท่านที่พักของท่านผู้ชม กรุณาเมตตากดไลค์กดแชร์ บอกคนที่ท่านรัก ส่งถึงคนที่ท่านปรารถนาดี และกำลังเป็นห่วงเขา หรือคิดถึงเขา ก็สามารถบอกต่อส่งต่อ ในอันที่จะเรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกัน เพื่อประดับสติปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลความดีไปพร้อมๆกัน วันนี้ เป็นเรื่องเล่า คติเตือนใจ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเราทั้งหมดเลย เพราะจริงๆแล้ว บุคคลในโลกใบนี้ มีอยู่สองส่วนท่านผู้ชมทั้งหลาย ส่วนหนึ่งคือตัวเรา ส่วนที่สองคือผู้อื่น หมายถึงสองคนนะฮะ ตัวเรากับเขาประมาณนั้น เพราะฉะนั้นจำเป็นอยู่เองว่าเราจะทำตัวอย่างไร ให้เราอยู่กับคนอื่นได้อย่างมีความสุข ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ประสบความสำเร็จ และร่วมกิจกรรมกับคนอื่น ได้อย่างราบรื่น เขาอยากทำงานร่วม เขาอยากทำกิจกรรมร่วมกับเรา เขาให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ส่งเสริมสนับสนุนเกื้อกูลเรา หรือเราสามารถ อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ ข้อนี้สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย หลายคนอยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ได้ ทำงานเก่ง ทำงานได้เฉพาะตัว แต่พอไปทำงานร่วมกับคนอื่น อยู่ร่วมกับคนอื่น หงุดหงิด เก็บตัว ไม่พูด หรือไม่ปฏิสัมพันธ์ เรียกว่าไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อคนที่อยู่รอบข้าง ก็ขาดความสุข ขาดความมีชีวิตชีวา ขาดความกระชุ่มกระชวยนั่นเอง เพราะอย่างไรก็ตาม คนเราจำเป็นมันจะต้องอยู่ร่วมกับคนอื่น จริงๆแล้วคนเรานี่เกิดมาจากคนอื่น คนอื่นก็คือพ่อแม่สองคนแหละครับ ที่ก่อกำเนิดเกิดหญิงชาย ทั้งหลายบนโลกใบนี้ หลังจากนั้นพอเกิดก่อนเราก็มีฐานะเป็นพี่ใช่ไหม เกิดทีหลังก็เป็นน้อง คำว่าพี่น้องก็ต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นอีกละ พอไปโรงเรียนไปศูนย์เด็กเล็กไปอนุบาลประถมมัธยม อุดมศึกษา หรือศึกษา นอกระบบตามอัธยาศัยก็ตาม ก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้อื่นอยู่ดี ออกจากบ้าน ไปตลาดไปร้านค้า ไปติดต่อประสานงานหน่วยงานชุมชนสังคม ก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นอีก เพราะฉะนั้นจำเป็นอยู่เองว่าการที่เราจะอยู่กับคนอื่นอย่างมีความสุข เราก็ต้องปรับตัวเรา ปรับปรุงหรือเตรียมตัวเราให้พร้อม ในอันที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่น จริงอยู่ท่านผู้ชมทั้งหลาย ไม่มีใครทำให้ถูกใจเราทุกเรื่องหรอกครับ อย่าไปหวังเลย อย่าหวังว่าให้แผ่นดินมันจะเรียบเหมือนหน้ากองก็ไม่ใช่อีกมันมีหลุมมีบ่อ มีช่วงขรุขระมีทางเรียบ มีทางคอนกรีตมีทาง ลาดยางมะตอยมีทางลูกรัง มีทางหินดินดานโอ้เยอะแยะท่านผู้ชมก็ยังมีอยู่ เราจะปรารถนาให้คน ดีทุกคนบนโลกใบนี้ก็เป็นไปไม่ได้ ในขณะเดียวกันจะปรารถนาให้คนชั่วทั้งหมดแผ่นดินก็ไม่ได้อีกอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราก็มาปรับตัวเรา หลายคนเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่น เห็นทุกข์เห็นโทษเห็นข้อผิดพลาดคนอื่นทุกเรื่องเลย แต่บางทีเราก็ต้องมองดูตัวเองบ้าง หรือถ้าไม่มองย้อนดูตัวเองก็ให้คนที่เรารักคนที่เราวางใจ ให้เขาเป็นกระจกสะท้อนดูว่าเรามีข้ออะไรที่มันบกพร่องบ้าง ถึงทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้อยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ได้ทานอาหารร่วมกับคนอื่นไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นไม่ได้ ต้องเปิดใจครับเปิดใจให้กว้างเปิดใจให้ดีแล้วสิ่งดีๆคนดีเหตุการณ์ดีจะเข้ามาในชีวิตเรา ปัจนี้พร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันสิบวิธีอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุข ประการที่หนึ่ง รักดี ข้อนี้สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลายขึ้นชื่อว่ารักดีเรามักจะได้ยินคำนี้ค่อนข้างบ่อยมาก นะเฮ้ยคนนี้เขารักดี เรียนขยันรับผิดชอบ มีมารยาทดีอันนี้เขาเรียกว่าคนรักดีนะ แต่ถ้าคนไม่รักดี ไม่เรียนหลบ เฉยไฉ นะ ทิ้งงานกลางคัน ทำงานไม่เรียบร้อยประพฤติตัวไม่เรียบร้อยอ้าว ถูกคนอื่นบอกว่าคนไม่รักดี มันเราต้องรักดีก่อนท่านผู้ชมทั้งหลายรักดีก็คือดูแลตัวเอง ฝึกมารยาทที่ดีไหว้ให้เป็น พูดให้ชัดสุภาพนุ่มนวล มีสัมมาคารวะอันนี้เขาเรียกว่ารักดี รักดีก็ต้องไปคบคนดีรักดีก็ต้องเรียนรู้สิ่งที่ดีรักดีก็ต้องแสดงมารยาทที่ดี สิ่งเหล่านี้เป็นเสน่ห์กับตัวเรา เป็นเสน่ห์กับตัวเราที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่น เมื่อเรามีดีประจำตัวนิสัยดีก็จำเป็นแหละครับ คำพูดดีไพเราะสุภาพก็ยิ่งสำคัญอีก เป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ยิ่งเติมเสริมเสน่ห์ให้มากยิ่งขึ้น คนอื่นก็จะรู้สึกเบาใจเชื่อใจดีใจสบายใจเพราะเราเป็นคนรักดี ประการที่สอง มีจุดยืนของตัวเอง หมายความว่า ทำดีด้วยความกระตือรือร้น ทำดีออกมาจากภายใน ปรับตัวเราให้อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ ไม่ดูถูกคนอื่นไม่ดูแคลนคนที่เราร่วมกิจกรรมด้วยแม้เขาจะไม่เก่ง แม้เขาจะไม่ชำนาญ ก็อยู่กับเขาให้ได้ ปรับตัวเราอย่าแสดงอารมณ์ไม่พอใจเรียกว่าควบคุมกำกับ มีจุดยืนที่ดี มีอารมณ์หนักแน่น มีความเอื้ออาทร เรียกว่ามองกันในแง่ดี อย่าไปมองกันในแง่ร้าย แม้เขาจะไม่สวยแม้เขาจะไม่หล่อแม้เขาจะไม่เก่ง ไอ้ข้อนี้สำคัญ เราต้องมีจุดยืนของเรา คือมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความดีประจำตัวไม่มัวหมอง มีความเข้มแข็งประจำกายมีความสุขสบายปลอดภัย ประการที่สาม เราจะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ก็ต้องรู้จักกล้าปฏิเสธ อย่ารับทุกอย่าง ต้องรู้จักปฏิเสธท่านผู้ชมทั้งหลาย เชื่อว่าท่านผู้ชม มีรถจักรยานยนต์ทุกคนหรือรถเก๋งปิกอัพก็ตาม มีเบรกทุกคันไหมครับมี เนี่ยมีคันเร่งไหมมี สำคัญและก็จำเป็นถึงแม้จะยังไม่ได้ใช้มันก็เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญ ในการขับเคลื่อนยานพาหนะไปข้างหน้าหรือถอยหลัง ก็ต้องมีเบรกเช่นเดียวกันเราก็ต้องรู้จักปฏิเสธเป็น คนที่อยู่ร่วมกับคนอื่นได้เนี่ย ต้องรู้จักปฏิเสธบ้าง ไม่ใช่รับทุกเรื่อง คนที่รับทุกเรื่องบางทีก็จะถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ดี ปฏิเสธ เขาชวนไปในทางไม่ดีปฏิเสธให้เป็น นะยอมรับครึ่งหนึ่ง เช่น เขาชวนไป งานเลี้ยงวันเกิด ไปร่วมสักนิดหนึ่ง ทานสักนิดหนึ่งก็กลับไม่ต้องถึงกับเมาไม้ ไม่ถึงกับต้อง อดตลับขับตานอนมากเกินไป เอาพอดีเรียกว่าปฏิเสธ ครึ่งหนึ่งรับครึ่งหนึ่ง หรือถ้ามันไม่ดีเลยก็ไม่ไปไปเล่นการพนันไปขับรถซิ่งวิ่งเร็วไป ทำผิดศีลธรรมกฎหมายไม่เอาละ กล้าปฏิเสธ บางทีตัวเรามีข้อจำกัดท่านผู้ชมทั้งหลายบางคนเนี่ยมีโรคประจำตัวเช่นโรคภูมิแพ้เป็นโรคหอบหืดนะเป็นโรคเลือดจางเป็นโรคความดันนู่นนั่นนี่ พอเขาจะกินจะทานอะไรเราก็ต้องกล้าปฏิเสธคุยกับคนอื่น อันนี้ผมถ่ายไม่ได้นะครับนะคะขออภัยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร นี่ปฏิเสธให้เป็น เพื่อที่จะอยู่กับคนอื่นได้อย่างมีความสุข ประการที่สี่ ไม่ไปเรียกร้องความรักความสนใจจากคนอื่น ไม่ทำตัวเป็นคนทวง นะเขาเรียกว่าเรียกร้องความสนใจ นะอืดอาดยืดยาดเสียงดัง นะ แล้วก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไร แล้วก็ชอบไปพี่นอบพี่เทา ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าไปเลียเจ้านาย ไปประจบประแจง อย่างเงี้ยไม่ต้องไปเรียกร้องความสนใจครับมีงานทำทำงานเขาทำงานได้เขาตากแดดเขาตากลม ทำกับเขาได้ บางทีทำล่วงเวลาก็ทำร่วมกับคนอื่นได้ นี่เรียกว่าปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นไม่ไปเรียกร้องความรักความสนใจทำงานให้ดีมีเสน่ห์ คนรักคนชอบใจ คนอื่นให้เกียรติอยู่แล้ว นะ ไม่มาสายกลับก่อน แอบนอนกลางวัน อันนี้เป็นเสนียดของชีวิตแหละครับ มาก่อนเวลา กลับก็หลังเวลาบ้างนิดหน่อย ประมาณนี้ บางคราวจะต้องอุทิศเวลา เพื่อทำงานให้สำเร็จรุ่ร่วงราบรื่น เราจะอยู่กับคนอื่นได้ และก็รู้จักที่จะมีจิตอาสา พี่เพื่อนลุงป้า มีอะไรให้ช่วยไหมครับไหมคะ คำคำนี้เป็นคำที่มีเสน่ห์จะอยู่กับคนอื่นได้อย่างมีความสุขเป็นการเปิดพื้นที่ ให้คนอื่นเข้ามา เทคแชร์ให้มีคนมาเกื้อกูลเรา ประการที่หกท่านผู้ชม มีความสุขด้วยตนเอง หลายคนที่อยู่กับคนอื่นแล้วไม่มีความสุข ก็คือชอบทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เสียงดัง นะอึกกระทึกคึกโครมบางคนเขาไม่ชอบเสียงดัง เราก็สามารถมีความสุขเฉพาะตัวเองได้ ทำงานอดิเรกอยู่บ้านอยู่โต๊ะที่ทำงาน มันจะไม่รบกวนคนอื่น สร้างความสุขด้วยตัวเอง บางคนเลิกงานแล้วก็ไปปั่นจักรยานวิ่งออกกำลังกายหาความสุขเล็กๆน้อยๆให้ตัวเองเป็นคนที่มีสุขภาพดีแข็งแรง ให้เป็นคนที่มีจิตใจดีงามบางทีก็ไปทำบุญสุนทรทานปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญตักบาตรฟังธรรมหรือบางทีก็ไปรักษาศีล ก็เป็นการสร้างความสุขให้ตัวเอง ความสุขที่เราสร้างให้ตัวเองท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นความสุขที่เราชอบ เราถนัดเราทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นทำเถอะครับ ที่สำคัญไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นนะครับ ดีไม่ดีก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปถึงผู้อื่นชุมชนสังคมด้วย ประการที่เจ็ด ยอมรับสิ่งที่ดีงามและสิ่งที่ไม่ดีในตัวเราเอง เมื่อเราอยู่กับคนอื่นเนี่ย คนอื่นเขาตำหนิ หรือเขามีข้อติเตียน เราก็ต้องใจกว้าง ยอมรับได้ บางคนนี่โกรธเพื่อนนะ พอมีคนตำหนินิดหนึ่งโกรธ อืมไม่พูดด้วยไม่ทานข้าวด้วย ไม่ให้ความร่วมมือทำกิจกรรม มีคนติโบราณบอกมีคนติเหมือนเขาชี้ขุมทรัพย์ เพราะเขาเห็นความจริงที่เราผิดพลาดคลาดเคลื่อน ก็ต้องยอมรับท่านผู้ชมทั้งหลาย คนเราจะเก่งจะดีจะเจริญรุ่งเรือง ก็ต้อง รู้จักปรับปรุงตัวเอง เหมือนเพชรนิลจินดาที่เขาได้มาจาก บ่อแร่ก็ดีบ่อเพชรบ่อพลอยเนี่ย ตอนมาทีแรกมันจะเป็นก้อนตุปุ่มตำปำนะฮะไม่สวยไม่งามหรอก ก็เอามาเข้าเครื่องขัดทำความสะอาด นะฮะขัดเหลี่ยมขัดจากที่มันเป็นขรุขระจนกระทั่งมัน รูปหัวใจจนกระทั่งมันเป็นเพชรแปดเหลี่ยมสามสิบสองเหลี่ยม ก็อาศัยการขัดสีสวีวัน คนเราก็เหมือนกัน นะต้องขัดอะไรที่มันไม่ดีออก ส่วนที่ไม่ดีก็สละออกทิ้งออก ปรับเปลี่ยนปรับปรุงเพราะฉะนั้นไอ้อะไรสิ่งที่ดีเราดีนะ คำพูดดีมารยาทดีรักษาไว้ ให้มั่นคงให้ดีความมีน้ำใจรักษาพัฒนาไว้ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การประหยัดมัธยัสถ์การไปลามาไหว้สิ่งเหล่านี้เป็นของดีนะท่านผู้ชมทั้งหลาย คนเราก็มีความดีทุกคนนั่นแหละลองคิดดูก็ได้ ลองสำรวจดูว่าเรามีข้อดีอะไรบ้าง และเราจะมีความดีใจความภูมิใจมั่นใจแต่ต้องมองตามความเป็นจริงนะท่านผู้ชม อย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปโกหกตัวเอง นะยอมรับสิ่งที่ดีงามในตัวเราเกิดความภาคภูมิใจเกิดความมั่นใจที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่น หรือบางทีมีข้อไม่ดีบ้าง เราก็ยอมรับและก็ปรับปรุงมันก็ดีขึ้นท่านผู้ชมทั้งหลายคนอื่นเขาก็รู้สึกดีเมื่อเราปรับปรุงให้ดีขึ้น ประการที่แปด ไม่เอาชีวิตของเรานี่ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเกินไป อุ้ยฉันไม่เก่งไปทำงานร่วมไม่ได้หรอก กลายเป็นดูถูกตัวเอง ดูแคลนตัวเอง เลยไม่เปิดใจให้กว้างที่จะไปเรียนรู้กับคนที่เก่งคนที่ฉลาด เพื่อเราจะได้มีความรู้ความฉลาดรอบรู้มากขึ้น จริงๆคนเรามันไม่ได้เก่งทุกเรื่องหรอกท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะถ้าเราอยู่ร่วมกับคนเก่งคนดีคนที่เขามีความสามารถแน่นอนครับ เราก็จะมีสิ่งที่ดีๆนั้นเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยบางทีเราไม่รู้ตัวหรอก เขาสอนงานเรา เขาบอกเราแต่เขาไม่ได้บอกโดยตรง มอนอย่าเอาอย่าเอาเรานี่ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่จงเอาคนอื่นเนี่ย เป็นแรงบันดาลใจ เห็นเขาสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน ดูวิธีคิดเขา เรียนรู้วิธีการทำงานเขา เรียนรู้การบริหารจัดการเวลา จัดงาน บริหารครอบครัวความรักบริหารการเงิน บริหารสุขภาพ ให้สอดส่องมองเห็นสิ่งที่ดีของคนที่เราอยู่รอบข้าง แล้วนำมาปรับใช้ที่ตัวเรา ความดีงามมันไม่มีลิขสิทธิ์หรอกท่านผู้ชมทั้งหลาย นะเพราะฉะนั้น ถ้าเราเปรียบเทียบคนอื่นในทางไม่ดีมาก แล้วก็ไปเหยียบตัวเองให้ต่ำลง น้อยเนื้อ ไม่กล้าสู้ไม่กล้าพูดไม่กล้าร่วมกิจกรรม แล้วโอกาสจะอยู่ได้อย่างมีความสุขได้อย่างไรท่านผู้ชมทั้งหลายทุกคน ถือว่าเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ไม่มีความผิด เพราะฉะนั้นเราต้องให้โอกาสตัวเอง ประการที่เก้าข้อนี้สำคัญ รู้จักควบคุมอารมณ์ตนเอง อารมณ์ก็สำคัญมารยาททางกายมารยาทในการพูดในการเข้าสังคมจำเป็น แต่การ เกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ก็สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย หลายคนอยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ได้ เพราะเป็นคนอารมณ์ร้อน ไม่รู้จักรอคอยไม่รู้จักอดทน นะ ไม่รู้จักยืดหยุ่น ไม่รู้จักบูรณาการ ไม่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เพราะฉะนั้นการควบคุมอารมณ์หรือควบคุมตัวเองได้เนี่ย จะเป็นเสน่ห์ของชีวิตในการอยู่ร่วมกับคนอื่น แน่นอนเมื่อเกิดความผิดพลาดคาดหวังมาหรือเกิดการ เขาเรียกว่า ไม่เรียบร้อยอะไร เราต้องหนักแน่นมีสติพอ อย่าผีผามอย่าหุนหันพลันแล่น ถ้าใจร้อนหงุดหงิดฟุ้งซ่านแก้ปัญหาไม่ได้ มีแต่จะเลวร้าย มีแต่จะหนักหน่วงมีแต่จะเกิดความเครียด เกิดความ แตกแยกในองค์กรในหน่วยงานในชุมชน เพราะฉะนั้นการรู้จักควบคุมตัวเองในการอยู่ร่วมกับคนอื่นนี่ ถึงคราวพูดเราก็พูดตามจังหวะเวลาและโอกาส ด้วยเหตุผลด้วยน้ำเสียงที่ดีเป็นมิตร ไม่พูดกระโชกโฮกฮากกระแทกแดกดัน ไม่ควบคุมอารมณ์ในการพูด ควบคุมอารมณ์ในการอยู่ร่วมกิจกรรม นะฮะ เขาดูออกว่าคนไหนควบคุมได้ ดูแลตัวเองได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย โบราณบอกว่าอยากดูนิสัยคนไม่ยาก มีวิธีวัดง่ายมาก ไปทำงานร่วมสักกิจกรรมออกมาหมดเลยท่านผู้ชมทั้งหลายคิดอย่างไร นึกอย่างไร ทำงานเป็นอย่างไรรับผิดชอบไหมพักนานไหมเข้าห้องน้ำบ่อยหรือเปล่า หลบคุยโทรศัพท์บ่อยไหมอู้งานไหมทานน้ำบ่อยไหมเข้าห้องน้ำประจำหรือเปล่ามันจะมีสิ่งบอกเป็นสัญญาณ ว่าเขาควบคุม ตัวเองมีความจริงใจจริงจังกับงานกับคนที่เขาอยู่ร่วมหรือเปล่า ข้อนี้ก็สำคัญ ประการที่สิบท่านผู้ชมทั้งหลาย ให้เกียรติตนเองและผู้อื่น รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ทุกคนมีเกียรติเท่าเทียมกัน จะมียศหรือไม่มียศก็ตาม เรามีเกียรติคือมีความเป็นมนุษย์เสมอเท่าเทียมกัน อย่าดูถูก อย่าดูแคลน อย่าเอาเปรียบ อย่ากลั่นแกล้ง เราไม่ชอบสิ่งใด ก็อย่าทำสิ่งนั้นกับคนที่อยู่รอบข้าง เราไม่ชอบการเอาเปรียบ เราก็อย่าเอาเปรียบคนอื่น เราไม่ชอบการตะหนีทีเหนียว เราก็อย่าตะหนีทีเหนียว เราไม่ชอบการเอาเปรียบ อย่าเอาเปรียบ ไม่ชอบการดูถูกดูแคลน เราก็อย่าดูถูกดูแคลนท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เกียรติตัวเอง รักตัวเอง พัฒนาตัวเอง และปลุกปลอบสร้างขวัญกำลังใจให้ตัวเอง ในขณะเดียวกันเมื่อเราอยู่ร่วมกับคนอื่น เราก็ต้องให้เกียรติคนอื่น เขาคิดอย่างไรให้ฟังเขาด้วยความตั้งใจ ด้วยความจริงใจ เมื่อเขาพูดเสร็จแล้วก็รอจังหวะที่จะพูด เราเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้พูดที่ดีคู่กัน กับเพื่อน กับญาติ กับมิตรที่ร่วมงาน เรียกว่าอยู่อย่างเป็นมิตรมีแต่ได้ ถ้าอยู่กันอย่างศัตรูมีแต่เสียท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้ขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เมตตารับชมรับฟังรายการธรรมะพลิกชีวิตจากวัดเจดีย์ทาง เฟซบุ๊ก ก็ดี ทาง YouTube ก็ดี เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อต่อเติมเสริมแต่งคติธรรมให้กว้างไกลไปสู่มหาชนคนดี สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวี มั่งมีเอ่ย เจริญพร